สวัสดีครับ พบกันอีกเช่นเคยนะครับ กับช่องเรียนให้รู้กับครูวิทูลย์ วันนี้เรายังคงอยู่กับการใช้งาน CiRA CORE พื้นฐานนะครับสำหรับตอนนี้เป็นตอนที่ เจ็ด จะมาแนะนำว่าเราจะสามารถตรวจสอบการสวมหน้ากากอนามัยของบุคคลในภาพได้อย่างไรครับ ในปัจจุบันนี้นะครับช่วงสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า นะครับเราก็สามารถจะนำตัว เอ ไอ ไปช่วยในการตรวจจับหรือตรวจสอบคนที่สวมหน้ากากหรือไม่สวมหน้ากากอนามัยนะครับตัว CiRA CORE นะครับก็มีการทำงานนะครับที่สามารถช่วยตรวจสอบการสวมหน้ากากอนามัยของบุคคลที่อยู่ในภาพของเรานะครับหรือเราจะเอากล้องไปตั้งไว้แล้วก็ให้ตรวจสอบนะข้อมูลนะครับ อันดับแรกเราก็ดึงปุ่ม button run มานะครับ ต่อไปเราก็ไปเลือกเอาเว็บแคมนะครับมาต่อได้เลยนะครับทำการ config เว็บแคมนะครับ ก็เลือกเว็บแคมที่ที่เราต้องการนะครับ ก็ขึ้นช่องตรงนี้ละ เสร็จแล้วก็ปิดออกไป ต่อไปนะครับอลองทดสอบตัว debug ของเรานะครับว่ากล้องที่เราใช้งานนะครับ ภาพปรากฏออกมาหรือไม่นะครับ เราดึง debug ออกมาแล้วก็เลือกที่ image นะลองกด run หนึ่งครั้งนะครับ ได้ภาพออกมานะครับ เราก็กระตุ้นนะครับให้เกิดภาพแสดงตลอดเวลานะครับ โดยการเอาสัญญาณวิ่งกลับมาด้านนี้นะครับ พอกดปุ๊บ อันนี้ก็คือจะได้ภาพที่มีการ run เป็นภาพเคลื่อนไหวแบบนี้นะครับต่อไปเราก็จะใช้ตัว node ที่เป็น deep detect นะครับ อยู่ใน Sierra เอ ไอ เราดึงออกมานะครับ แล้วเราก็ต่อสัญญาณเข้าไปในตัว deep detect นะครับตอนนี้นะครับตัว deep detect อย่างที่เรารู้นะครับว่าเราต้องโหลดโมเดลที่มีการสอนหรือ train เรียบร้อยแล้ว เข้าไปให้เป็นข้อมูลนะเพื่อจะแยกให้ได้ว่าวัตถุนะครับหรือข้อมูลในภาพนั้นเป็นวัตถุอะไรหรือมีลักษณะอย่างไรนะครับตัวการตรวจสอบตัวการสวมหน้ากากอนามัยนะครับ ตัวการตรวจสอบการสวมหน้ากากอนามัยนะครับ เราจะต้องไปดาวน์โหลดเอาตัวโมเดลนะครับหรือ weight ที่มีการสอนไว้แล้วนะครับ สามารถดาวน์โหลดได้จากลิงก์ที่อยู่ใต้คำอธิบายนะครับอาจจะใช้ตัวเวอร์ชันสามนะครับที่เป็น face mask นะครับ ก็คือการตรวจจับหน้ากากอนามัย แล้วเราก็คลิกที่ดาวน์โหลดเลยนะครับ เมื่อดาวน์โหลดมาแล้วนะครับ เมื่อดาวน์โหลดมาแล้วเราก็ทำการแตกไฟล์นะครับ เพื่อได้เป็นโฟลเดอร์ที่เป็นโฟลเดอร์สำหรับน้ำหนักในการตรวจสอบหน้ากากอนามัยนะครับ หรือ face mask นะครับ ก็จะได้ตัวนี้นะครับ วี สาม Tiny Face Mask นะครับ ข้างในก็จะมีไฟล์นะครับที่เป็น name หรือเป็น label ของภาพนะครับ แล้วก็มี weight นะครับที่ผ่านการ train นะครับตัวที่เป็น name นะครับมีอะไรบ้างนะครับ เดี๋ยวเราลองเปิดดูนะครับ ก็จะมีนะครับมี bad นะครับ มี good แล้วก็มี none นะครับ bad นี่คือไม่สวมนะครับ ไม่สวมหน้ากากอนามัยนะครับ good ก็สวมหน้ากากอนามัยนะ ส่วน none ก็คือมีนะครับ แต่ว่าสวมไม่ดีนะครับ ก็คือสวมไม่ถูกลักษณะนั่นเองนะครับ ก็มีสาม label นะครับที่จะใช้ เราไปเขียนโปรแกรมกันเลยครับทีนี้นะตอนนี้เราก็มาที่ตัว config นะครับ ตัวปุ่มตรงนี้นะครับ กดฟันเฟืองขึ้นมา แล้วเราก็ทำการกดปุ่ม config ต่อไปก็กดเครื่องหมายบวกครับ ตั้งชื่อนะครับ ผมจะตั้งชื่อว่า เอ ไอ สอง นะครับ อันนี้เราก็กดโอเค ต่อไปเราก็ทำการเลือกเอาโฟลเดอร์นะครับที่มี weight หรือโมเดลที่เราดาวน์โหลดมาเมื่อกี้นะครับผมดาวน์โหลดไว้ในโฟลเดอร์ดาวน์โหลดนะครับ วี สาม Tiny Face Mask นะครับ ก็จะมี สาม ไฟล์นี้นะครับ เสร็จแล้วก็ choose นะครับ ก็คือเลือกนะเลือกโฟลเดอร์เลยนะครับ ไม่ต้องไปเลือกเป็นไฟล์นะ ถ้าเลือกไฟล์อย่างนี้มันจะ choose ไม่ได้นะครับ ต้องคลิกข้างนอกนะครับ คลิกข้างนอกก่อนนะเข้ามาแบบนี้นะครับ ต้องเป็น directory เท่านั้นนะครับ ก็กด choose นะครับ ก็รอสักครู่หนึ่งนะครับ ตัวโมเดลก็จะถูกโหลดเข้าไปในตัว deep detect ตรงนี้นะครับนะเรียบร้อยแล้วครับ ตรงนี้ได้โมเดลของ เอ ไอ มาแล้วนะครับ ตอนนี้เราก็สามารถตรวจสอบได้แล้วนะครับว่ามีการสวมหน้ากากอนามัยหรือไม่นะครับ ผมก็เอา debug มาต่ออีกตัวหนึ่ง จะเห็นว่าตอนนี้นะครับ bad นะครับเป็นคนไม่ดีนะครับ ไม่สวมหน้ากากอนามัยนะครับ ทีนี้ผมจะลองเอาหน้ากากอนามัยมาสวมนะครับ เราสวมหน้ากากอนามัยเข้าไปปุ๊บตอนนี้ good นะครับนะเก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ good ก็คือสวมหน้ากากอนามัยถ้าเป็นหน้ากากอนามัยแบบอื่นล่ะครับ ลองดูนะว่าโปรแกรมมันจะฉลาดไหมนะครับ อันนี้เป็น bad นะ ถ้าเป็นสีขาวแบบนี้นะครับ เป็นสีขาวแบบนี้นะครับ อ้าว good ครับอ่า good ก็คือดีนะครับอ่าถ้าสวมไม่พังอ่าครับ สวมไม่ดีนะครับ อันนี้ นะก็คือไม่อยู่ในเกณฑ์นะครับ อ่ะอันนี้ อ่า good แล้วนะครับ สีอื่นล่ะได้ไหมนะครับลองอ่าผมมี สีชมพูด้วยนะ <laughs> ลองดูซิว่าถ้าเป็นสีอื่นจะเป็นยังไง โอ้ก็ยังได้นะครับ สีอื่นก็ยังได้ก็ยังถือว่านะฮะก็ตรวจจับนะครับ สีอะไรก็ได้ขอให้เป็นหน้ากากอนามัย นะครับ เดี๋ยวต่อไปเราจะมาเขียนคำสั่งให้กับตัว Label นะครับ เพื่อที่จะทำการแสดงข้อมูลออกมานะครับ ว่าพบคนสวมหน้ากากหรือไม่สวมหน้ากากนะครับ แล้วก็ลากที่ตัวแปร Label นะครับ ตัว Node Label มานะครับ แล้วก็ต่อสายสัญญาณเข้าไปแบบนี้นะครับ หลังจากนั้นเราก็คลิกที่ฟันเฟืองนะครับ แล้วก็ทำการเขียนคำสั่ง JavaScript เข้าไปนะครับ เดี๋ยวเราเปิดที่ payload นะครับ เพื่อจะดูว่าเราต้องอ้างอิงถึงตัวแปรอะไรนะครับ แล้วก็ลบตรงนี้ออกนะครับ ประกาศตัวแปรว่านะครับ ตัวแปร object นะครับ นะครับ ตัวแปรว่า object ตัวเล็กไปไหมครับ เดี๋ยวขยายเพิ่มนิดนึงนะครับ สิบห้า สิบหก โอเคนะครับ ตัวนี้ก็เท่ากับนะครับ payload นะครับ นี่คือตัวใหญ่นะครับ ถัดลงมาก็คือ deep detect นะครับ จุดนะครับ ถัดลงมาอีกนะครับ ตัว object ที่อยู่ใน deep detect นะครับ เราต้องการใช้ตัวนี้ครับ คือตัวที่ชื่อว่า object นะครับ แล้วก็ นะครับพิมพ์เลยนะครับ ต่อไปเราจะหาดูว่าใน object ของเรามี ตัววัตถุที่ค้นพบกี่ชนิดกี่ตัวนะครับ แล้วก็ใช้ว่า length นะครับ เก็บไว้ในตัวแปร length นะครับ ก็บอกว่าตัวแปร object นะครับ จุดด้วย length นะครับ นะครับ หลังจากนั้นนะครับ เราก็วนซ้ำเข้าไปนะครับ ในตัวแปร object นะครับ เพื่อที่จะ get ค่าออกมาว่า มันตรงตามที่เราต้องการไหมนะครับ นะให้ i เริ่มที่ศูนย์นะครับ แล้วก็ i น้อยกว่า length นะครับ แล้วก็ i บวกบวกนะครับ ก็คือเพิ่มค่าขึ้นไปทีละหนึ่งนะ หลังจากนั้นเราก็ทำการตรวจสอบนะครับว่า name ที่อยู่ใน object แต่ละตัวนั้นเป็นค่าอะไรนะครับ แล้วก็ if นะครับ บอกว่าตัวแปร object นะครับตัวที่ i นะครับตัวที่ i ก็คือใส่วงเล็บสี่เหลี่ยมนะครับ จุดด้วย property name นะครับ เท่ากับ good ไหมนะครับ good นี่คือดีนะครับ ใส่หน้ากากอนามัยนะครับ เราก็ให้ label เขียนออกมานะครับ บอกว่าสวมหน้ากากอนามัยนะครับ ทีนี้ต่อไปนะครับ ถ้าเราต้องการตรวจสอบคนที่ไม่สวมนะครับ เราก็ else if นะครับ else if นะครับ เราก็บอกว่า object นะครับตัวที่ i จุดด้วย name เท่ากับ bad ไหมนะครับ เท่ากับ bad ก็คือไม่สวมใช่ไหมครับไม่สวมหน้ากากอนามัยนะเราก็นะให้เขียน label ออกมาว่าไม่สวมหน้ากากอนามัยนะครับนะก็บอกว่าไม่สวมหน้ากากอนามัยนะครับ ทีนี้กรณีอื่นๆนะครับ เนื่องจากว่าเรามีแค่ สาม กรณีเนาะนะครับ กรณีอื่นๆคือพบการสวมแต่ว่าไม่สามารถบอกได้ว่าถูกต้องไม่ถูกต้องนะครับ ดังนั้นเราก็บอกว่า label นะครับ เท่ากับนะครับ สวมหน้ากากอนามัยไม่ถูกต้องนะครับ ก็จะมีอยู่ สาม สาม สถานะตรงนี้นะครับ ที่ได้มานะครับ ทีนี้ใน สาม สถานะนี้นะครับ บางครั้งอาจจะไม่เข้าทั้ง สาม สถานะเลยนะครับ ดังนั้นเราจำเป็นต้องใส่ค่าเริ่มต้นของ label นะครับ เอาไว้ข้างบนนะครับ เพื่อป้องกันกรณีผิดพลาดก็คือนะครับไม่สามารถตรวจสอบได้นะครับเราก็บอกว่าเราไว้อย่างนี้นะครับขออภัย น่าจะเพียงผิดนะครับ โอเคนะครับแก้ไขบรรทัดที่สองนะครับพิมพ์สลับกันนะครับอ่ะตามนี้นะครับ ถ้าใครไม่ทันก็กดหยุดวิดีโอแล้วก็พิมพ์ตามได้เลยนะครับ เอาละเสร็จแล้วเราลองไปทดสอบนะครับนะข้อมูลของเรานะครับปึ๊บนี่ ตอนนี้บอกว่าไม่สวมหน้ากากอนามัยนะครับ จริงไหมจริงนะครับเอาหน้ากากอนามัยมาสวมหน่อยนะครับ อ่ะปุ๊บอ่าสวมหน้ากากอนามัยแล้วนะครับ เรียบร้อยสวมหน้ากากอนามัยนะครับอ่ะลองสวมแบบผิดดิ นะครับนี่สวมหน้ากากอนามัยไม่ถูกต้องนะครับแบบนี้นะครับ ก็เราก็เอาตัว กล้องนะครับไปตั้งไว้ตรงทางเดินทางเข้าตรงไหนก็ได้นะครับเพื่อที่จะแจ้งเตือนนะครับว่าตอนนี้คุณสวมหน้ากากอนามัยถูกต้องไหมหรือไม่สวมหน้ากากอนามัยนะครับถ้าไม่สวมหน้ากากอนามัยเราก็ไม่ให้เข้ามาในพื้นที่หวงห้ามของเรานะครับหรือในห้องเรียนของเราก็ได้ นะครับหวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์นะครับสำหรับคนที่ใช้งาน CiRA core สามารถเอาไปประยุกต์ใช้งานในกรณีอื่นๆก็ได้นะครับสำหรับคลิปนี้ขอจบไว้เพียงเท่านี้ก่อนสวัสดีครับ